โอ้ย <coughs> พอแล้ว มึงยาวถึงไหน แค่นี้มันก็เท่เหลือเกินแล้ว พอได้ มึงจะถ่ายได้นักหนาเนี่ยฮะ มาถ่ายทั้งติดถนนเลยใกล้ทางด่วนติดรถไฟฟ้าโคตรสะดวกเลยเข้าช็อตที่เราขายได้แล้ว โปรดีทุบไม่ยั้ง เขาผ่อนให้สามสิบหกปีเฮ้ยสามสิบหกวันบ้าไปแล้วสามสิบหกเดือน ถูกแล้ว จองเลยย้ายเข้าได้เลย ready to move ย้ายปุ๊บเข้าปั๊บย้ายปั๊บเข้าปุ๊บย้ายปุ๊บปั๊บเข้าปั๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นไงพวกมึงกูเล่นคนเดียวหนาวแล้วสิท่า <laughs> เอ้ยให้กูถือค้อนทั้งวันนี่กล้ามกูจะขึ้นเหลือเนี่ย วางมั่งได้ไหมยัง โอ้ยรอคำนี้มานานแล้วเหนื่อยยกหนักถ่ายบ้าอะไรวะทั้งวันเลยมึงเอาอะไรมึงวะ <laughs> เข็นดีๆเดี๋ยวกูล้มกูซุปเปอร์สตาร์นะเว้ย สวยมากภาพสวย อ๋อ มึงจะทะลอไปถึงไหนเนี่ยฮะ ตีสี่จะถึงพื้นไหมเนี่ย บ้าเอ้ย มีอยู่สี่ตัวนี่เองแล้วบินไปบินมาเนี่ยเมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้ โปรดีทุบไม่ยั้งเอาไปไหนอะเออต้องจบที่พรีเซนเตอร์ ลืมลืมลืมนี่เขาเปิดให้จองออนไลน์ได้วันที่ห้ามีนาอย่าลืมไปจองกันนะไปลูก